สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก clan We Did It นะคะ วันนี้มากันใน part ที่ สอง ของ War Victory ที่ เก้าสิบสอง นะ ก็เป็น part ของบ้านเหลืองนะคะ รับประกันได้เลยว่าหลายๆคนต้องชอบแน่นะคะ เพราะว่า เอ่อ วันนี้ที่จันจะมาให้ดูนะคะ มีคนที่ใช้เป็นสูตรขวานหลายคนนะคะ สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบ โอ๊ยเบื่อดูสูตรมังกรแล้ว หรือเบื่อดูสูตรโกฮอกแล้วนะคะ ก็โอเคเรามาลองดูบ้านแปดใช้ขวานกันบ้างนะคะ เอ่อ อันดับแรกเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าพอเราเห็นเป็นมังกรเฝ้าแคลนอย่างเงี้ย จำเป็นที่จะต้องล่อออกมาฆ่าก่อนนะ เพราะว่าขวานเขาก็โดดขึ้นไปฟันมังกรเองไม่ได้นะ ก็ ต้องรอจังหวะดีๆนะคะ รอจนกระทั่งมังกรเฝ้าแคลนเนี่ย เริ่มหันไปเผาโกเลมแล้วนะคะ เราถึงจะลงพ่อมดลงมา ตีตูดมังกรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลง เอ่อ พ่อมดเร็วเกินไป มังกรก็จะสู้กับพ่อมดของเราแทนนะ ไม่ไปสนใจโกเลม ก็พ่อมดของเราอาจจะตายหลายตัว ก็ทำให้เราเสียทหารไปเปล่าๆนะคะ ดังนั้นใจเย็นนิดนึงนะคะ รอให้ เอ่อ มังกรเผาโกเลมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงพ่อมดไปฆ่ามังกรเนาะ อ่า คราวนี้นะคะ เขาจะดูว่า ขวานวิ่งไปไหนนะ สังเกตดูว่าอันเนี้ยขวานจะวิ่งออกซ้ายไปเกือบหมดเลยนะคะ ดังนั้นหมูที่ขอใส่ปราสาทแคลนมาเขาก็เลยลงขวานะ เพื่อที่จะแบบเหมือนให้แบ่งงานกันนะคะ ว่าขวานวิ่งซ้ายหมูวิ่งขวานะ แล้วก็คอยดูว่าตรงไหนที่ เอ่อ ที่ใกล้ตายและเริ่มไม่รอดแล้วนะคะ แต่ว่ามีเป็นทหารกลุ่มใหญ่ที่ยังไปต่อไหวนะ เราก็ลงยา Healing Spell ช่วยในส่วนนั้นไปนะคะ ก็สูตรนี้ใช้โกเลมเพียงแค่ตัวเดียวนะคะ แล้วก็ขวานเนี่ยถึง สิบหก ตัวเลยนะคะ เอ่อ ในส่วนของปราสาทแคลนก็ขอหมูมานะ เป็นหมูเวลตันนะคะ หมูเวลหกเลย คือถ้าเกิดว่า ขอ อะไรอ่ะ ขอเป็นตัวอื่นมา มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับขวานเท่าไหร่นะคะ ก็ ถ้าเกิดขอขวานมาเพิ่ม มันก็เพิ่มได้แค่สามตัวนะคะ ก็ ถ้าเทียบกับขอหมูมาห้าตัว น่าจะ work กว่านะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะใช้สูตรเดียวกับ คนเมื่อสักครู่นี้ก็ เอ่อ ใช้ ใช้หมูใส่ปราสาทแคลนมาดีแล้วนะคะ อันนี้ก็ใช้เป็นสูตรโกวาโฮนะคะ โดยที่ เอ่อ โกวาโฮก็คือโกเลม วาคิลี่ ฮอกไรเดอร์นะคะ แต่ว่าอันนี้เขาสร้างฮอกไรเดอร์มาเอง เอ่อ สิบเอ็ด ตัวนะคะ เนี่ยสังเกตดูว่าถ้าเราใช้มังกร เอ่อ ใช้ พ่อมดฆ่ามังกรโดยที่ยังไม่ได้ลงโกเลมไปเป็นตัวล่อ เราจะเสียพ่อมดหลายตัวนะคะ เหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้คือ ต้อง ต้องเสียพ่อมดไปในการฆ่ามังกรค่อนข้างเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะปล่อยโกเลมไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อย เอ่อ ค่อยรอตุ๋ย <laughs> ตอนที่ ตอนที่มังกรหันไปสนใจโกเลมแล้วนะ ค่อยเอาพ่อมดลงไปฆ่ามังกรตอนนั้นก็ได้ นะคะ อันนี้เขาขอขวานนะคะ ใส่ เอ่อ ปราสาทแคลนมานะคะ สามตัวนะ แล้วก็ ขวานที่สร้างมาเองเนี่ยก็ปล่อยให้วิ่งเข้ากลางเมืองนะคะ ส่วนหมูที่เขาสร้างมาก็จะลงเป็นลักษณะ surgical นะคะ ก็คือเขานับป้อมลงนะ เนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะลง อุ๊บ เขาจะลงป้อมทางนี้มานะคะ ทางซ้ายมาประมาณ สามตัวก่อนนะ ช่วงแรกนะคะ ลงประมาณสามตัวก่อน แล้วก็ลงอีกสี่ตัวตรงนี้ แล้วก็มาลงอีกสามตัวข้างบนนะคะ ก็เหมือนกับมันก็จะวนตามเข็มนาฬิกามาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะ ถ้าเกิดว่า จะใช้แบบ แบบคนเมื่อสักครู่นี้คือแบบหนักไปทางขวานเยอะหน่อยนะคะ ก็ได้นะ แล้วก็หมูเนี่ยไม่ได้สร้างมาเองเลย คนเมื่อสักครู่นะคะ แต่คนนี้คือหนักมาทางหมู คือสร้างหมูเยอะกว่านะคะ แล้วก็ สร้างขวานมานิดเดียวนะคะ แต่ว่าไปเน้นขอขวานใส่แคลนมา ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะมีโกสองตัวด้วยนะ เป็น double โกนะคะ ก็ลองไปปรับปรับใช้กันดูค่ะ จันว่ามันก็ เอ่อ สูตรขวาน ยังน่าสนใจอยู่นะ ยัง ยังพอที่จะเล่นได้อยู่นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นบ้าน แปดจุดห้า ของเราอีกหนึ่งคนนะคะ จันชอบตอนที่รั้วมันถูกทำลายด้วยยาแผ่นดินไหวแล้วมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวมาซูมดูกันนิดนึงนะคะ นี่จะสังเกตเห็นว่า รั้วมันจะกลายเป็นเศษสีม่วงๆ แล้วก็บางส่วนมันก็จะเป็นเศษสีดำๆแบบ เหมือนจริงอะ คือมันเมื่อก่อนนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรั้วสีอะไร พอถูกทำลายไปมันซากมันเหมือนกันหมดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนซูเปอร์เซลเก็บงานละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็ เอ่อ รั้วก็จะมีแต่ละสีแตกต่างกันไปด้วยนะคะ เศษที่พังออกมา ก็ถือว่าดีนะคะ ก็มีการปรับอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ ก็ อยากให้ปรับอีกอย่างหนึ่งอะ <laughs> คือปรับให้เทาเก้าอะ อัพเปก้าได้หรือยัง <laughs> เปก้าตอนนี้เทาเก้านี่เท่ากับเปก้าของเทาแปดเลยนะคะ แบบอึดอัดขัดใจมากเลยอะ อยากอัพนะคะ เดี๋ยวเมืองนี้จะไม่แน่ใจรู้สึกว่าจะมีคนนึงไปตีได้ด้วยอีกสูตรหนึ่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอแวะไปพอดไปดูแป๊บนึง อ่ะปรากฏจำผิดนะคะ โอเค ไม่เป็นไรข้ามมาดูที่บ้านหลังนี้เลยนะคะ บ้านหลังนี้รู้สึกว่าจะคล้ายๆบ้านลำดับที่ หกนะคะ ที่มีคนใช้เป็น โกตัวเดียวกับขวาน สิบหก ตัวนะคะ ก็ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้สูตรเดียวกันกับ เอ่อ บ้านลำดับหกก็ได้นะ หรือว่าจะใช้เป็นสูตรนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สูตรนี้จะเป็น โกเลมหนึ่งนะคะ แล้วก็เปกก้าสี่นะคะ เปกก้าสร้างมาเองสามนะ แล้วก็ขอใส่แคลนมาหนึ่งนะคะ คือแบบบ้านแบบนี้จริงๆจะบอกว่ารั้วค่อนข้างแข็งมากนะแบบแทบจะไม่เหมาะกับสายบกเลยนะคะ แต่ว่า คุณพี่สายลมก็ยังอุตส่าห์ไปสามารถเก็บสามดาวมาได้นะคะนี่แบบเก่งมากๆเลยอะ คือเมืองมันไม่เหมาะกับสายบกแต่ แต่ด้วยวิธีการลงทหารที่ที่แบ่ง ออกเป็นสามทางแบบนี้นะคะ มันก็ช่วยสามารถที่เก็บสามดาวได้นะคะ คือรั้วมันซับซ้อนแบบนี้จริงๆแล้วใช้เป็นพวกโกฮอกอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ หรือว่าจะใช้ขวานแบบเหมือนบ้านลำดับที่หกที่จันเอาให้ดูแล้วก็ได้นะ แต่นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าสำหรับบางคนที่แบบยังไม่เคยใช้ขวานเลยนะคะ อยากจะลองใช้เป็นสูตรโกเลมเปก้าได้ไหมนะคะ ก็สามารถที่จะดูคนนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เขาก็จัดบ้านคล้ายๆ คล้ายๆลำดับที่แปดเนาะ <laughs> เหมือนกับ เออเขานัดนัดกันมาหรือเปล่า อันนี้คนที่มาตีรู้สึกว่าจะเป็นทาวฮอเจ็ดนะคะ เป็นทาวฮอเจ็ดที่ขึ้นมาตีทาวฮอแปดนะ ก็ เอ่อ อย่างที่สันเคยบอกว่าถ้าถึงแม้ว่าเราจะชนกับบ้านที่ทาวฮอสูงกว่าเรานะคะ ถ้าเราวางแผนมาดีๆ โอกาสที่จะเก็บสามดาวได้ก็มีนะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เวลาที่ชนกับบ้านที่สูงกว่า ก็ลองลองย้อนมาดูคลิปที่จันเคยเอาลงมันมีหลายครั้งนะ ที่เป็นแบบบ้านแปดขึ้นไปตีบ้านเก้าหรือว่าบ้านเจ็ดขึ้นไปตีบ้านแปดก็มีลงให้ดูหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะ ลองย้อนๆดูเนาะ น่าจะพอช่วยเป็นไอเดียให้ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้เป็นยา เอ่อ สูตรฟ้าดินนะคะ โดยที่เขาเลือกที่จะขอเป็นยาเอ่อยาเร็ว ยาเร็วสีชมพูนะคะ มาช่วยด้วยนะ เพื่อที่จะเอาไว้ช่วยดันมังกรหรือว่าบอลลูนนะคะ ในบางช่วงนะคะ เนี่ยเพราะว่าเอ่อจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่เหมือนพลุมันจะเหลื่อม ไกลออกมากว่าพลุอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มียาเร่งให้บอลลูนลอยเร็วขึ้นอีกนิดนึงอ่ะมันอาจจะลำบากนะคะ ก็เอ่อถือว่าวางแผนมาได้ดีนะ แต่ว่าในในกรณีที่ถ้าเกิดว่าพลุอยู่ระนาบกันเลยนะคะ เราอาจจะขอเป็นพวกยาพิษมาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้มาครอบใส่มังกรเฝ้าแคลนนะคะ เพราะว่ามังกรเฝ้าแคลนจะได้ตายเร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะ คนที่ขึ้นมาตีก็รู้สึกว่าจะเป็น เป็นบ้านเจ็ดเหมือนกันนะคะ อืม ใช่ คนที่มาตีเป็นบ้านเจ็ด อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเขาเพิ่งขึ้นบ้านแปดมา ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำถ้าจำผิดขออภัยนะคะ แต่ว่า <coughs> รู้สึกว่าจะเป็นลักษณะแบบเพิ่งขึ้นบ้านแปดมานะคะ แล้วก็มาชนกับบ้าน มาชนกับบ้านแปด น้องเขาก็เลยยังอัพมังกรไม่ทันนะคะ มังกรก็ยังเป็น แค่เลเวลสองอยู่ แต่จัดเมืองแบบลักษณะแบบนี้คือแบบ มันไม่ดีอะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบนึกแบบบ้านไม่ออกอะไรก็ตามเนี่ยก็ อย่าจัดแบบนี้เลยนะคะ <laughs> ลองลองทดสอบจัดอะไรที่มันที่มันยากกว่านี้นิดนึงนะคะ อันนี้มันแบบมันง่ายไปนิดนึงอะนะ ค่ะก็ในส่วนของบ้านเจ็ดเดี๋ยวจัน สปีดเร็วๆไปเลยนิดนึงแล้วกันนะคะ อันนี้น้องเขาใช้เป็น Mass Hog นะ ก็คือ เอ่อ เขา ใช้ ใช้หมูไปล่อให้ทหารเฝ้าแคลนออกมานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ เอาพ่อมดน่ะมาเป็นตัวฆ่ามังกรเฝ้าแคลนนะ แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยหมูเรียงหน้ากระดานเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> จะปล่อยจากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวาน่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่า เอ่อ หมูจะได้มาจบที่คิงนะ คือช่วงที่หมูตีอาวุธเสร็จแล้วพอมาจบที่คิงเนี่ย หมูจะได้ หันมาฆ่าคิงทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ คิงยังมีชีวิตอยู่เนี่ย คิงก็ตามมาสู้กับหมูของเราแบบเนี้ยนะคะ ก็ทำให้เรา เนี่ยหมูเราตายเกลี้ยงเลยนะคะ ดังนั้นถ้าปล่อยหมูจากฝั่งซ้ายมาให้มาจบขวา หมูจะมาจบงานที่คิงพอดีนะคะ ก็จำนวนหมูเรายังเหลือเยอะอยู่ ก็จะค่อนข้างโอเคกว่านี้นะคะ พูดถึงที่ที่จันเคยบอกไว้นะว่าช่วงนี้บ้านเจ็ดเองเขามีพลุสามอันนะคะดังนั้นเขาค่อนข้างที่จะจัดบ้านมากันมังกรกันมากขึ้นนะคะ พอเขาจัดป้องกันมังกรกันมากๆเนี่ย มันจะทำให้ เอ่อ มันจะทำให้เหมาะกับการที่จะใช้หมูมากขึ้นนะเนี่ยอย่างบ้านเนี้ย มันค่อนข้างที่จะเหมาะมากเลยอะที่จะใช้หมูเพราะว่ามันไม่มีช่องว่างอะไรเลยนะคะ ไม่มีช่องว่างที่จะวางแซนบอมคู่ได้เลยนะในเมือง ค่ะบ้านหลังนี้นะจริงๆแล้วแบบ ดูเหมือนจะเก็บง่ายนะแต่แบบ กลายเป็นว่ายากกว่าที่คิดเหมือนกันนะคะ <laughs> เพราะว่า มันเหมือนกับมีช่องว่างที่เว้นเอาไว้ด้านหลังพัดลมนะคะก็เลยทำให้เอ่อมังกรเนี่ย มันมีโอกาสที่จะบินเฉียงออกไปข้างนอกไม่เข้าไปทำลายพลุให้นะคะ ก็ดังนั้นการที่จะต้องกะจังหวะดีๆที่จะลงบอลลูนเนี่ยก็จำเป็นมากนะคะถ้าเกิดใครเจอว่าลักษณะแบบเนี้ยอาจจะใช้ฟ้าผ่าผ่าพลุอันขวาทิ้งไปเลยก็ได้นะ ค่ะก็จันคงจะอาจจะให้ดูบ้านต่อจากอันนี้อีกแค่หลังเดียวนะเพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวจัน จะต้องทำธุระอย่างอื่นต่อนะคะก็คงจะให้ดูเร็วๆนิดนึงนะ ค่ะก็สำหรับใครที่สนใจจะเข้าแคลนนะคะให้ไปติดตามอ่านรายละเอียดที่หน้า Facebook Fanpage เท่านั้นนะคะคือมาสมัครใต้คลิปอาจารย์ไม่รู้จะรับยังไงเพราะเราก็จะมองไม่เห็นเมือง ไม่เห็นรูปเมืองที่คุณมีว่าเมืองเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เอ่ออย่างที่จันบอกไว้หน้า Facebook คือจันรับบ้านหกบ้านเจ็ดเท่านั้นนะคะทาวน์ฮอลล์อื่นยังไม่ได้รับเนาะ เพราะว่าอยากจะรับบ้านเล็กๆเอามาปั้นเอานะคะ แต่ว่าทาวน์ฮอลล์หกเจ็ดที่จะรับก็ต้องตรงตามเงื่อนไขที่บอกเอาไว้ที่หน้า Facebook ด้วยนะคะก็รบกวนไปอ่านแล้วก็โพสต์รูปเมืองกับโปรไฟล์ของทหาร รวมถึงบอกชื่อแล้วก็อายุเอาไว้ที่ ที่ใต้รูปเมืองของตัวเองด้วยนะคะ ก็จะมีการคัดคนเข้าเนี่ยของที่สาขาหนึ่งจะคัดเข้าแค่เดือนละ หนึ่งถึงสอง คนนะคะส่วนที่สาขาสองอาจจะรับประมาณเดือนละ สี่ถึงห้า คนนะคะ ก็ สมัครทิ้งไว้ก่อนนะ คือเราอาจจะไม่ได้ไม่ใช่ว่าโพสต์ปุ๊บเราเข้าไปรับทันที เราจะรอให้แบบมีใครขาดวอถูกคัดออกไป แล้วเราถึงจะไปรับคนอื่นเข้ามาแทนมาทดแทนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีที่ว่างเราก็อาจจะยังไม่ได้รับใครเพิ่มนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเราไปตอบล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ คืออยากจะรับทุกคนแหละ แต่ว่า ถ้ารับคนเข้ามาเยอะเกินไปจันไม่มีเวลาดูแล มันก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่นะคะ ก็รับมาทีทีละน้อยๆ แต่ว่ามีเวลาดูแล มีเวลาแนะนำกันเต็มที่ดีกว่านะคะ ก็โอเค เอาไว้จนกว่าจะพบกันในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่ออกแนววิชาการแบบนี้ก็ฝากสดเอ่อฝากกด subscribe ด้วยละกันนะคะ ก็เอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันว่าจันจะเอาอะไรมาให้ดูนะคะ น่าจะสนุกกว่าคลิปวอลแบบง่วงๆแบบนี้แน่นอนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ